สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงรวิวรรณ วงศ์วรรณวัฒนา ทันตแพทย์ประจำศูนย์ทันตกรรมของโรงพยาบาลยันฮีค่ะ มีคำถามมาว่าการจัดฟันแบบเครื่องมือ Damon สามารถลดความเจ็บปวดในการจัดฟันได้จริงไหม เครื่องมือจัดฟันแบบ Damon นะคะ มีลักษณะพิเศษ ก็คือจะมีความเรียบมนนะคะ ลดการเกิดการบาดนะคะ บริเวณกระพุ้งแก้มและเหงือก ลดอาการบาดเจ็บจากเครื่องมือจัดฟันได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เครื่องมือจัดฟันแบบ Damon ยังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่ง คือเราจะใช้ลวดเฉพาะนะคะของตัว Damon นะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญช่วยในการเคลื่อนฟันนะคะ โดยเฉพาะฟันที่มีความซ้อนเกเยอะ ช่วยให้ฟันเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญรวดเร็วด้วยค่ะ คนไข้ที่จัดเครื่องมือแบบ Damon ไม่จำเป็นต้องมาพบทันตแพทย์ทุกเดือนนะคะ คุณหมอจะเว้นระยะในการปรับลวดอยู่ที่ แปดถึงสิบ สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ กรณีคนไข้ที่มีความซับซ้อนของการจัดฟันไม่ว่าจะเป็นฟันซ้อนเกมากนะคะ มีปัญหาขากรรไกรค่ะ เครื่องมือจัดฟันแบบ Damon จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ในระยะเวลาอันสั้น และลดการบาดเจ็บนะคะ จากเครื่องมือทันตกรรมที่สำคัญคนไข้จะได้รับการรักษาในเวลาอันรวดเร็วค่ะ คนไข้ท่านใดนะคะที่มีความสนใจ อยากมาปรึกษาทันตแพทย์เกี่ยวกับการจัดฟัน สามารถติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลยันฮีได้เลยค่ะ